ผมเจอแล้วครับ โอ้โห เหมือนจริงๆนะ ก็ลักษณะเหมือนเนาะนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าเหมือนอะไรนะครับผม คือจุดนี้นะครับจะเป็นชาวบ้านเรียกว่านะ สวัสดีครับ ผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปตามหานะครับ หินศิวลึงค์นะครับ กลางเขาเลยนะ อ่าภาษาบ้านผมเขาเรียกว่านะครับปลัดขิกนะครับผม ก็คือเป็นหินรูปปลัดขิกเนาะขนาดใหญ่นะครับ อยู่ที่กลางเขานะครับ คือก่อนที่จะขึ้นมานะได้ถามชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านบอกว่านะ คือเคยมีคนมาตามหานะครับ คือคนมาจากที่อื่นเนาะมาตามหาไม่เจอนะครับ บางคนก็ไม่เจอบางคนก็เจอนะครับ แกเลยว่าบางคนอาจจะไม่มีบุญนะครับ ผมเลยไม่ได้เจอนะ คือชาวบ้านนะครับอ่าโซนบริเวณนี้บางคนแทบไม่รู้จักเลยนะว่าหินศิวลึงค์อยู่ที่ไหนคืออะไรนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปตามหากันนะครับด้านหลังของผมนะครับ ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำไฮนะครับผมก็ผมพาไปชมในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ไปชมก็กดไปชมได้นะครับ ผมคลิปที่แล้วเนาะเดี๋ยวไปลองลุ้นกันนะครับว่าพวกเรานะครับจะมีบุญได้เห็นหรือเปล่านะครับ หินศิวลึงค์กลางเขาเนาะไปนะครับ วันนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับพรานต่ายสายป่าเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับผม
นี่เราจะมีบุญได้เห็นไหมพรานต่ายวันนี้
ก็นั่นแหละครับ เราจะเป็นคนมีบุญหรือเปล่า
<laughs> ใช่ขนาดชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้เนาะ ที่แบบมีสวนมีไร่อยู่แถวนี้ก็คือยังไม่รู้จักเลยเนาะ
จะไม่รู้จักครับผม
ครับ คือหินด้านบนนะครับ เป็นสามเหลี่ยมโผล่ออกมาเลยนะครับ เหมือนมีใครมาสร้างไว้เลยนะ แต่ที่จริงคือธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ คือตอนนี้เรายังหาทางขึ้นไปด้านบนไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า บริเวณนี้คือเป็นหน้าผายาวไปเลยนะครับ คือหินบริเวณนี้นะครับ ผมรู้สึก รูปร่างรูปทรงจะแปลกๆนะครับ เห็นไหม แล้วก็แบบมีหลุมมี รูเข้าไปนะครับ
นี่นะครับจุดด้านหน้า
ทางชันมากเลยนะพันต่ายขึ้นได้ไหม
ขึ้นตรงนี้ได้นะ ขึ้นไม่ขึ้นไปนู้นแล้วก็ถ้าขึ้นจุด ขึ้นขึ้นไปด้านบนแล้วขึ้นได้เลยนะ
เหรอป้าลองลงดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูจุดนี้ก่อนนะ
รูปทรงแปลกๆเนาะหินโซนนี้นะครับ
มันมีตัวไหนที่ขึ้นง่ายกว่านะครับ
เป็นปลายแหลมเลยนะ
อยากมาดู ฝั่งนี้นะครับว่าขึ้นได้ไหม โอ้
โอ้ผ่านตาย พาผมมาไต่เนี่ย
นี่คุณอันเชี่ยวชาญมากนะครับผม
ทาง ชันมากนะ โอ้โห ทางที่พานต่ายพาขึ้นมานะ ชันมากเลยนะครับ โอ้โห เดินดีๆนะครับพานต่าย
โอ้โห เขาลูกด้านหน้านะครับผม
โอ้ย ชันมาก
ดูนะครับความชันนะครับผม ทำไมจุดนี้ถึงชันมากนะครับ ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ผา นะครับจะเป็นแนวชันมากนะครับ มาต่ายไม่เคยขึ้นมานะครับจุดนี้นะครับผม เดี๋ยวเรารอคุณอ่านนะครับ
โอ้
โอ้
โห
ไป
ชันมาก
ชันไหมคุณอ่าน
โอ้พันตาย
ฮะ
โอ้ ตลอดเลยนะครับมากับพานตายที่ไหนนี่คือทำใจไว้เลยทางชัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อยังเป็นหน้าผาอีกนะคุณอ่าน
ฮะ
ยังเป็นหน้าผาอีกนะ
โอ้คือตอนนี้ก็ยังเป็นหน้าผาขึ้นไปอีกนะพันตาย
เราต้องหานะขึ้นหน้าผาแต่ว่าหน้าผาไม่ค่อยสูงมาก เราต้องหาทางขึ้นได้
แต่ทางก็ยังชันขึ้นเหมือนเดิมนะผมนึกว่าจะถึงข้างบนแล้วนะ ยังไม่ถึงเลยนะครับคืออยากให้ชมทางที่ผมขึ้นมานะ
โอ้ย
แบบชันมากๆเลยนะครับ คือถ้าเกิดมีคนนะเดินตามหลังขึ้นมาเนาะแล้วหินกิ้งลงไปนี่คือ ลงไปจนสุดเลยนะครับ
หน้าผาเล็กนะครับ
มีหน้าผาอีกแล้วเหรอเพิ่งปีนหน้าผาขึ้นมาแล้วนะ ก็ยังเจอหน้าผาอีกนะครับ
หน้าผาเล็กหน้าผาเล็ก
โอ้โห
แต่ตัวบนนี่คือเป็นหน้าผาใหญ่นะ ชันนะรู้สึกว่าชันมากนะครับ ไปลุยกันเลย
ดูทางพานตายเดินนะครับคือทางมันชันนะ ดีที่หน้าผาชันนี้นะ ขึ้นมาง่ายนะครับโอ้โห คือยังมีอีกนะครับ โอ้ พานต่ายใช่ไหมนี่
ฮะ
<laughs> มันโหดมากเลยนะพานต่าย
เอามันไม่มีที่ขึ้นนะคุณอ่านถ้าเราไม่ขึ้นจุดนี้นะ
คือมันชันขึ้นไปอีกนู่นเลยนะครับเห็นไหม
ยังมองไม่เห็นเนาะจุดหมายเรา
ยังไม่เห็นยอดเลยนะ โอ้โห ไปเดี๋ยวนั่งพักกินน้ำก่อนมาพานต่าย
กินน้ำก่อนนะ ยุงกัดนะ มันบวมนะอันเข้าป่าลึกมันบวมวะ เคยยุงกัดเลยตุ่มไหนวะ
บอกโอเค
แผลนะ มันเป็นพันธุ์มันเลย
มันแคบอ่ะ
จากน้อยพันธุ์มัน พันธุ์ที่กัดแล้วมันบวมนะ
ก็หลังจากพักดื่มน้ำนะครับก็เดินทางกันต่อนะครับ
ชาวบ้านเขาไม่
คือบริเวณนี้นะจะนั่งพักนานๆไม่ได้นะครับเพราะว่ายุงเยอะมาก ขนาดผมฉีดนะครับยากันยุง ยังเอาไม่อยู่ครับ นะครับลองดูเส้นทางขึ้นไปนะ ทางชันมากๆนะครับผมก็พยายามเดินเฉียงขึ้นไปนะ คือทางผมเดินขึ้นมานะครับ ภูเขาลูกนี้ชันขึ้นแบบสุดๆเลยนะครับ
น่าจะไม่มี นายพรานหรือว่า คนที่
นี่
หลงป่า
นะครับเป็นหน้าผาหินอีกแล้วนะครับ
น่าจะไม่เคยมาจุดนี้นะครับผม คือบ้านตายเนาะ
เหมือนผมกำลังจะเดินขึ้นไปในเมืองโบราณเลยนะครับ
มาแบบแปลกๆนะครับผม
ตรงนี้เป็นกำแพงหินเนาะ ก็ลวดลายสีสันนะครับผม สวยงามนะครับ
น่าจะถึงแล้วมั้งครับผมเดินไปประมาณห้าสิบเมตรน่าจะถึงแล้วเนี่ย มาไกลมาก
ยังไม่สุดชันนะครับ ไหนเราพันไต่ดงใหญ่
นี่ไงด้านหน้า
อ๋อ
มันมืดเลยนะ
โอ้คือมันมืดไปเลยเนาะ
มองไปมืดเลยนะครับ
ใช่ครับ คือเห็นไหมฝั่งนี้ ยังมีแดดอยู่แต่ถ้าเดินเข้าไปตรงนู้นนะครับจะมืดไปเลยนะ
มืดเลยเนาะ
น่าจะเป็นป่าดงใหญ่ถ้าลงเข้าไปก็คือ โอ้โห
ออกยาก
ออกยากครับ
มีไก่ป่าด้วยนะตรงนั้น
คือตอนนี้เดินขึ้นมาด้านบนนะครับ ของเขาลูกนี้ ด้านบน น่าจะเหมือนมีทางเดินอยู่นะครับ คือตอนนี้นะครับ ขาล้ามาก <laughs> พอมันเดินแบบย่ำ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 ขึ้นนะครับ มันทางมันชันขึ้นอย่างนี้เลยนะ พอขึ้นมา ตรงนี้โล่งนะครับ แต่ด้านหลังเป็นผาใหญ่เนาะ
อ๋อ
อ๋อ คือโซนนี้เนี่ยเขาเอาวัวเอาควายขึ้นมาเลี้ยงเหรอ
ครับ
แปลว่ามันจะมีทางที่ขึ้นง่ายกว่านี้ใช่ไหมพานต่าย
นี่ครับมุมฝั่งนู้น
แล้วพานต่ายทำไมไม่ไปล่ะครับ
โอ้ยอยู่หมู่บ้านหนึ่งนู่น
อ๋อ อยู่หมู่บ้านฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ครับไกลมากเลยนะ
<laughs> แปลว่าเขาลูกนี้นะครับ จากการระหว่างนะครับ คนละหมู่บ้านแล้ว ถ้าเกิดจะไปต้องอ้อมสันเขาไปเนาะ
เป็นสิบกิโลแล้วไปฝั่งนู้น
เป็นสิบยี่สิบเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ ครับ ก็จุดนี้เนาะ หายากจริงๆนะครับ ก็คือ ไม่รู้จัก ฮะ เห็นไหมพันตาย ยังใช่ไหม คือไม่ดูพิกัดอย่างแน่ชัดนะครับ เลยหาไม่เจอเนาะ เนี่ยคือป่าโซนนี้เหมือนกันไปหมดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ผมว่าพวกเรานะครับจะมีบุญได้เห็นศิวลึงใหญ่ไหมนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่โซนแถวนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นถ้ำนะครับ ผมนะครับ พอที่จะหาได้อยู่นะ ถ้าเป็นถ้ำนะครับ เพราะว่าอาจจะดูพื้นที่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นหินตั้งอยู่ในลานนะครับ ก็หายากอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าตั้งอยู่ในลานหินหรือว่าตั้งอยู่ในดินนะ ผมก็ลืมถามมาให้แน่ชัดนะครับ แต่ผมพยายามนะครับ มองหาลานหินนะ คือลานหินแถวนี้จะมีไม่เยอะครับ จะมีเนี่ยเป็นก้อนหิน ประมาณนี้ครับ พานตายเจอไหม พานตายก็ยังไม่เห็นนะครับ โอ้โห หรือว่าวันนี้เราจะไม่มีบุญเห็นเนาะครับ ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยครับ ป่าก็ ค่อนข้างที่จะรกนะครับ บางช่วงก็จะอ่าไม่รก บางช่วงก็จะรกนะครับ ตัวนี้เป็นป่าเราไม่ไร่นะครับ อาจจะคันคายสักหน่อยนะครับ คือผมรู้สึกคันมากเลยนะ ทั้งยุงทั้งคายของต้นไม้ใบหญ้านะครับ ยากันยุงก็เอาไม่อยู่ ไม่ไหวครับ คือตอนนี้เริ่มร้อนนะครับ แล้วก็ การเดินทางลำบากมากนะครับ ผมเดินจนเจ็บเท้าเลยนะ ขออนุญาตนะครับโอ้โห ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนครับ ไม่ไหวเจ็บเท้ามากเลยนะ เอ๊ะให้ดินก็เข้าไป พานต่ายเรียกไปฝั่งนู้นนะครับ น่าจะเจอแล้วนะครับ บริเวณนี้โอ้มีนะครับโขดหิน แล้วก็มีต้นไม้นะครับ ล้มอยู่ให้เป็นทางเดินขึ้นเลยนะครับ โอ้ จะหักหรือเปล่านะ อ๋อคือโซนนี้นะครับเป็นโขดหินเยอะมากเลยเนาะ ผมน่าจะเดินเลยไปแน่นอนนะครับ นะครับเห็นไหม ผมเจอแล้วครับ โอ้โห
ไปมองจากตรงนู้น
เหมือนจริงๆนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับนี่ครับโอ้โห เฮ้ย
แป้งนะครับ
พานตาย
ฮะ
โอ้เหมือนนะ
เหมือนไหม
เหมือนจริงๆครับ
นี่
เจอจนได้นะครับพานตายเจอนะ
เออ
คือโซนนี้เป็นน่าจะเป็นสวนหินเนาะเพราะมีก้อนหินน้อยใหญ่เยอะเลยนะครับ
ด้านบนเป็นหินเยอะเนาะ
ใช่ โอ้โหนะลองดูกันนะครับผมว่าเหมือนไหม
อ๋อ
นะครับปลัดขิกนะฮะ บางคนเรียกว่าศิวลึงค์นะครับ
ปลาตายบอกว่าเหมือนนะนี่
ก็ นะครับอันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ นี่ ผมผมก็ว่าเหมือนนะเหมือนจริงๆนะครับ เหมือนเลยแหละนี่ ลองสังเกตดูครับ ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับปลัดขิกนะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะผมเขาจะบูชาไว้นะก็คือนะครับช่วยในเรื่องค้าขายดีด้วยนะเจอในกลางป่านะเดี๋ยวผมจะลองวนๆให้ดูนะครับ นี่ โอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนครับเหมือน เหมือนมากเลย
อัศจรรย์ไหม อัศจรรย์มากเลยครับ
โอ้ ผมว่าดูฝั่งไหนก็เหมือนนะ เหมือนจริงๆนะครับอือหือ ในที่สุดเราก็มีบุญได้เจอนะครับได้พบได้เห็นแล้วนะ แท่นศิวลึงค์เนาะหรือว่านะครับเป็นปลัดขิกใหญ่นะผมก็คือความสูงน่าจะนะครับสองเมตรนะครับผม แล้วก็ใหญ่มากนะครับกอดน่าจะสามคนกอดนะครับ ถึงจะหุ้มนะ นะครับ ก็ลักษณะเหมือนเนาะนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าเหมือนอะไรนะครับผมคือจุดนี้นะครับจะเป็นชาวบ้านเรียกว่านะครับ เป็นของผู้ชายเนาะนะครับ จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่สำหรับของผู้หญิงนะครับผมก็คือนางนอนเปลือยนะครับ จะอยู่ห่างไกลกันมากนะครับ แต่ เขาเรียกว่าเป็นของคู่กันนะครับ ผมถ้าใครอยากชมนะครับ นางนอนเปลือยนะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าอยากชมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามหาให้เนาะนะครับ สุดยอดครับ มหัศจรรย์มาก คือผมเห็นเขาขายกันอยู่นะครับคดปลัดขิกที่ปลัดขิกเป็นหินเล็กๆนะครับ แต่อันนี้เนี่ยใหญ่มากๆนะครับ โอ้โห
คุ้มอยู่เนาะคุ้มกับเขาปีนเขาขึ้นมานะ
ใหญ่จริง เสียวคุ้มค่านะพันตาเนี่ย เหมือนมากเลยนะ โอ้ <laughs> เฮ้ยอัศจรรย์มากๆนะครับ ก็คือใช้เวลานะตามหานานมากนะครับ แต่พอมาชมนี้มาเจอนี่ก็คือ หายเหนื่อยเลยนะครับ คือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะ ก็จังหวัดมุกดาหารนะครับ ยังมีสถานที่อัศจรรย์อีกเยอะเลยเนาะ นี่ครับ สุดยอดครับ ทางที่ผมเดินมานะผมจะเป็นพื้นที่เรียบมากนะ แต่โซนนะครับ หินศิวลึงค์นี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับโขดหินเต็มเลยนะ นะครับ เหมือนคล้ายๆเป็นสวนหินเลยเนาะนะครับ น่าจะเกิดจากการพัดพาของลมนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ ผมถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะ ครับ ก็จะเป็นหินก้อนเล็กก้อนใหญ่เนาะ คล้ายๆเป็นสวนหินเลยนะครับ ดูไปดูมาก็เหมือนลานทำพิธีกรรมบางอย่างนะครับ ของคนโบราณหรือเปล่า เห็นไหมคือเด่นมา ในแบบเด่นมาแต่ไกลนะครับ เหมือนเรืองแสงเลยเนาะ เหมือนมากๆผมว่าเนาะ ครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า เหมือนไม่เหมือนนะครับผมช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ คือจุดนี้นะครับ หายากมากๆเลยนะ คลื่นก็ไม่มีนะครับโซนนี้ ผมว่าเหมือนจริงๆนะครับ ถ้าใครอยากมาดูนะผมก็ไม่รู้จะบอกพิกัดยังไงนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ เพราะว่านะครับลุงที่บอกมานะครับว่าคือมีนะครับคนต่างที่เนาะมาตามหาหลายคนนะครับก็ผิดหวังกันหลายคนเหมือนกันนะครับคือมาแล้วไม่เจอนะ เพราะว่ามันลึกลับซับซ้อนนะครับ โอ้โห ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับนะครับทริปนี้เนาะพามาชมนะครับแท่นศิวลึงค์นะครับผมหรือบางคนอาจจะเรียกว่าปลัดขิกนะครับก็ เหมือนไม่เหมือนลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมอ่านคนหลงป่านะครับแล้วก็กดติดตามให้พรานต่ายสายป่าด้วยนะครับ ครั้งหน้าเนาะถ้าเกิดนะครับยอดชมดียอดไลค์ดีเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับนางนอนหงายเอ้ยนางนอนเปลือยนะครับผมสำหรับผู้หญิงนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันครับผมไป